ตอนนี้โซนยุโรปกำลังส่งสัญญาณแปลกค่ะหลังพรรคสายกลางเริ่มชนะเลือกตั้งอีกครั้ง หลังจากที่เราคิดว่าพวกเขากำลังจะหายไปจากเวทีการเมืองโลก และในหลายประเทศค่ะเช่นโปรตุเกสโปแลนด์โรมาเนีย จะเห็นได้ว่าพรรคสายกลางเริ่มกลับมาชนะเลือกตั้ง หรือได้คะแนนสูงสุดจนคาดไม่ถึง คนที่เบื่อทั้งซ้ายสุดและขวาสุดเริ่มกลับมามองหาความพอดีอีกครั้งหรือไม่ ทางด้านขวาจัดก็เคยมาแรงค่ะด้วยวาทกรรมชาตินิยมต่อต้านผู้อพยพและไม่ไว้ใจ EU แต่ดูเหมือนว่าความกลัวที่เคยขายได้ค่ะ เริ่มใช้ไม่ได้แล้วในบางประเทศ ถึงจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ว่าข้อมูลระดับโลกในปี 2025 บอกว่าพรรคสายกลางจริงๆ ยังมีอำนาจรัฐบาลอยู่ 19 ประเทศเท่านั้น จากทั้งหมด 200 นักวิชาการบางคนบอกว่าพรรคสายกลางค่ะ อาจไม่ใช่คำตอบ แต่คือการเลี่ยงปัญหา เพราะการพูดกลางๆ ค่ะทำให้รู้สึกปลอดภัยและไม่กล้าเปลี่ยนอะไรจริงๆคำถามสำคัญก็คือนี่คือการคืนชีพแนวทางสายกลางจริงไหม หรือว่าเป็นแค่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายก่อนโลกหันไปสุดขั้วจริงๆ และตอนนี้ค่ะโลกกำลังเลือกข้าง แต่ยุโรปกำลังเลือกความพอดี แล้วคุณคิดว่าการเมืองแบบสายกลางจะอยู่รอดไหม